เว็บพนันออนไลน์ในยุคปัจจุบัน ซึ่งหากคุณค้นหาบน Google คำว่าการพนันออนไลน์ คุณจะเจอผลการค้นหาที่เกี่ยวข้องมากกว่า 12 ล้านเว็บไซต์ และไม่ว่าคุณจะเข้าแพลตฟอร์มใดก็ตามบนโลกออนไลน์ ยกตัวอย่างเช่น แพลตฟอร์มเว็บดูหนังฟรีออนไลน์ เมื่อคุณคลิกรูปโปรไฟล์หนังแล้ว คุณจะเจอโฆษณาในการชักชวนให้คุณมาลงทุน ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นที่ล่อตาล่อใจ หรือแม้กระทั่งโบนัสที่แจกแบบไม่อั้น และนี่คือวิธีการหาลูกค้าของเว็บพนัน แต่คุณอย่าเพิ่งดีใจไปนะคะ การที่เว็บพนันต่างมีการแข่งขันโปรโมชั่นเรียกนักลงทุนเข้าร่วม 10%ของเว็บนั้นอาจจะมีมิจฉาชีพออนไลน์แฝงอยู่ก็ได้นะ หากคุณไม่อยากถูกหลอกหรือถูกกลลวงของมิจฉาชีพ คุณต้องตามดูคลิปต่อไป ซึ่งคลิปนี้จะเหมาะสำหรับนักลงทุนมือใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์มาก่อน ถ้าคุณได้ฟังและศึกษาจนครบจบทุก EP เชื่อเลยว่าคุณจะเป็นนักลงทุนที่ใช้สติในการสร้างเงินแล้วพบกันค่ะ